ที่เช้าวันนี้ที่จังหวัดยะลานะคะพี่น้องชาวมุสลิมที่นั่นกว่า สามพัน คนค่ะร่วมกันประกอบพิธีละหมาดเฉลิมฉลองวันอีฎิ้ลฟิตรีค่ะ ที่สนามนกเขาสวนขวัญเมืองจังหวัดยะลานะคะจะเป็นสถานที่ในพิธีละหมาดวันอีฎิ้ลฟิตรีประจำปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งสี่สี่หกมีพี่น้องชาวมุสลิมทั้งไทยและก็หญิงนะคะรวมถึงเด็กทุกเพศทุกวัยสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ค่ะเดินทางไปร่วมละหมาดวันอีฎิ้ลฟิตรีหรือละหมาดวันอีสเพื่อเฉลิมฉลองขอพรแด่พระเจ้ากว่า สามพัน คนนอกจากนี้นะคะการจัดพิธีละหมาดในวันอีฎิ้ลฟิตรีซึ่งทางเครือข่ายองค์กรมุสลิมที่ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้ชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็ใกล้เคียงได้ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลฮาริรายอของในพื้นที่ซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดของเดือนรอมฎอนหลังจากที่ได้ร่วมกันถือศีลอดมาตลอดหนึ่งเดือนเต็มตั้งแต่วันที่สองมีนาคมถึงสามสิบมีนาคมโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของสันติภาพของประชาชาติเดียวกันให้กับผู้มาร่วมละหมาดการแสดงความยินดีและก็การขออภัยต่อกันในสิ่งที่ได้ล่วงละเมิดทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี สำหรับกิจกรรมในวันอีฎิ้ลฟิตรีนะคะนอกจากพี่น้องชาวไทยมุสลิมจะร่วมกันละหมาดแล้วก็แต่ละครอบครัวนะคะก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารกันในครอบครัวเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องจากนั้นก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนหรือเยี่ยมเยียนญาติตามที่ต่างๆนะคะในวันนี้จึงเปรียบเสมือนวันรวมญาติของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันอีฎิ้ลฟิตรีกับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องค่ะ